สวัสดีครับผมผมนัททิวนะครับ วันนี้นะครับผมมีภารกิจสำคัญนะครับผมกับโครงการที่มีชื่อว่า True Music Meet and Give นะครับผมเป็นกิจกรรมดีๆที่ True Music จัดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะนำของต่างๆนะครับ ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปกันที่หมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับผมในย่านบางแคครับผมก็ที่นั่นก็มีผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่มากมายนะครับ แล้วก็เดือดร้อนกันจริง ๆ วันนี้เราก็จะมีน้ำอาหารน้ำดื่ม กระมังและสิ่งของจำเป็นหลาย ๆ อย่างนะครับ ไปมอบไปกับทุก ๆ คนนะครับ ผมก็เอาเป็นว่าบรรยากาศของวันนี้ในการทำงานของพวกเราในภารกิจสำคัญนี้จะเป็นยังไงเนี่ยตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ได้เวลาขึ้นรถแล้วฮะ ครับผมก็ตอนนี้นะครับรถทหารแล้วก็ทีมศิลปินของเรานะครับผมกับงาน Meet and Give นะครับก็มาถึงหมู่บ้านเศรษฐกิจแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยรถทหารของเรานะครับมีสองสามคันเนี่ยครับผมก็กำลังจะวิ่งเข้าไปในซอยเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ เพื่อทำการแจกจ่ายนะครับอาอาหารนะครับ มีข้าวมีน้ำแล้วก็มีนมเปรี้ยวนะครับผมต่างๆ นานาให้กับอ่าผู้ที่ประสบภัยอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นน้อง ปอ เอฟ เจ็ด นะครับ น้องมิกกี้นะครับผมมีแท็บ เอฟ ห้า พี่ปั๊ม เอฟ ห้า แล้วก็ผมนัททิวนะครับ ก็อยู่บนรถคันนี้แล้วก็กำลังช่วยกันแจกจ่ายอยู่ครับผม
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่
อาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันนิดนึงครับผมน้องปอเป็นไงครับวันนี้มาช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ก็จะมีสองความรู้สึกความรู้สึกแรกก็รู้สึกดีที่แบบที่วันนี้เราได้มาทำประโยชน์ได้มาทำมาช่วย อย่างน้อยเป็นแรงเล็ก ๆ แรงหนึ่งที่ได้ได้ช่วยชาวบ้านครับ ที่ถนนเศรษฐกิจใช่ไหมครับผม ก็อีกความรู้สึกหนึ่งคือรู้สึกรู้สึกตกใจครับแบบเออเขาอยู่กันคือยังอยู่กันในนี้อยู่แล้วแล้วน้ำท่วมแบบถึงอกถึงเอวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลำบากมาก
ก็ก็สำหรับปั๊มนะจริงๆแล้วปั๊มก็เคยอยู่ในหมู่บ้านเศรษฐกิจมาก่อนนะเพราะว่าเรียนที่โรงเรียนอัสสัมธนด้วยก็จริงๆแล้วผมก็ไปช่วยน้ำท่วมมาบ่อยเหมือนกันแต่ว่าที่เนี่ยค่อนข้างที่มีเด็กเยอะมากแล้วก็มีคนอยู่เยอะมากพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าในหมู่บ้านเนี้ยมีทั้งหมดด้วยกันสี่สามสี่วงเวียนด้วยกันก็คือแต่ละวงเวียนเนี่ยก็จะมีแบบว่าคนมารอเพื่อที่จะแจกของแล้วก็จะมีเด็กๆมานั่งยืนรอรวมถึงป้าๆหลายๆคนอะไรเงี้ยก็คือแบบ เออ ก็ยังเขาก็ยังอยู่นะครับเขาก็ยังพยายามที่จะอยู่ไม่ว่าจะน้ำจะท่วมเยอะแค่ไหนยังไง ผมก็อยากจะให้อ่าทุกคนนะครับผมไม่ว่าใครนะครับที่พอจะช่วยเหลือได้ก็ลองเข้ามาช่วยทางหมู่บ้านนี้ดูได้เหมือนกันเพราะว่าคนจะค่อนข้างอยู่เยอะเหมือนกันครับผม
ครับผมแล้วก็นอกจาก กลุ่มของผมในวันนี้นะครับที่อยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับยังมีกลุ่มศิลปิน เอ เอฟ หนึ่งอีกหนึ่งกลุ่มนะครับผมที่กำลังช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่เช่นกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยกำลังลงพื้นที่อยู่ที่ ซอยเพิ่มสินยี่สิบนะครับผมเขตสายไหมครับผมก็ไปดูกันเลยครับว่าตอนนี้พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว TrueInside ทุกคนนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาที่สายไหมนะครับ น้ำยังท่วมอยู่เลยนะครับ ที่นี่ก็ต้องนั่งรถทหารเข้ามาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ก็เข้ามาลึกเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่เพิกศิลป์ซอย ยี่สิบ นะครับ
ก็ได้เห็นสภาพชาวบ้านแล้วก็รู้สึกเหมือนกันหลาย ๆ ที่นะบางคนก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็ก็มารอบางคนเหมือนแบบว่าเฮ้ยไม่มีใครเข้ามาเลยนี่เป็นครั้งแรกที่แบบได้เจอพวกเราอะไรเงี้ยบางคนก็รู้สึกดีใจครับผมก็ ยินดีมากแท็บบี้แท็บบี้เป็นไงบ้างวันนี้
ใช่ใช่ส่วนส่วนใหญ่ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะ เพราะว่าเขาก็ดีใจเวลาที่พวกเราเข้ามาให้กำลังใจ เพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างลึกทีเดียว อืมก็ดีใจค่ะที่แบบว่าเออได้เห็นรอยยิ้มของของทุกๆคน
ครับผมวันนี้ได้มาลงพื้นที่จริงๆก็เห็นว่าเออมันยังมีน้ำเหลืออยู่เยอะนะคาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหลายอาทิตย์เหมือนกันกว่าน้ำมันจะหายไปนะครับ ก็ยังไงถ้าใครอยากจะช่วยเหลือเนี่ยยังสามารถมาได้เรื่อยๆนะครับ
อ่ะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับได้มาแจกของ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าเออพอเราให้ใช่ไหมครับคนที่ได้รับก็มีความสุขแล้วเราเป็นคนให้แล้วก็มีความสุขด้วยครับเราต่างฝ่ายต่างมีความสุขด้วยกันทั้งสองคน
ก็ ช่วยช่วยเหลือกันเนาะ
ใช่ครับผมว่าตอนเนี้ยทุกๆคนถ้าช่วยเหลือกัน ยิ่งเร็วเท่าไหร่บ้านเมืองก็จะยิ่งกลับเป็นเหมือนเดิมได้เร็ว ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับ
แต่ใจเราสูงกว่าลำบากลำบนอดทนและรอการกลับมากำลังใจที่เราพยายามจะมอบให้กันสิ่งดีๆ
ครับแล้ววันนี้กิจกรรมภารกิจ Meet and Give ของพวกเรานะครับ ชาว เอ เอฟ แล้วก็ True Music ก็เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับ กับชุมชนสายไหมนะครับ แต่ว่ายังมีอีกหลาย ๆ ที่ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ ซึ่งวันต่อ ๆ ไปเนี่ยเราก็จะไปที่อื่นอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อครับ
ไม่เป็นไรนะคนไทย เรายังเคียง